สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่ได้รับความนิยมมายาวนาน และยังคงเป็นขวัญใจของผู้ใช้ทั้งมือใหม่และผู้ที่หลงใหลในความทนทานและความคุ้มค่าอย่าง Honda CG 125 รุ่นปี 2026 ที่เพิ่งได้รับการปรับโฉมและพัฒนาใหม่ให้ตอบโจทย์ทั้งความต้องการในด้านความประหยัด ความแข็งแรงและความสะดวกสบายในการใช้งานจริง หลายคนคงรู้จักชื่อเสียงของ CG 125 อยู่แล้วว่าเป็นรถที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความทนทาน ใช้งานง่ายและซ่อมบำรุงไม่ยุ่งยาก แต่สำหรับรุ่นล่าสุดนี้ Honda ได้เพิ่มความทันสมัยเข้าไปมากขึ้น ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและฟังก์ชันที่ช่วยให้การขับขี่เป็นเรื่องง่ายและสนุกยิ่งกว่าเดิม ในแง่ของภาพรวม Honda CG 125 รุ่นใหม่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นรถมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กที่เหมาะกับการใช้งานประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการขี่ไปทำงานในเมือง ขี่ในเส้นทางชนบทหรือแม้แต่การเดินทางไกลในบางโอกาสก็สามารถทำได้อย่างมั่นใจ จุดเด่นของมันอยู่ที่การออกแบบที่เรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ เน้นความคลาสสิกผสมผสานกับความทันสมัยเล็กน้อยเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน โดยเฉพาะไฟหน้าทรงกลมที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ แต่มีการปรับเป็นไฟเลดที่สว่างและประหยัดพลังงานมากขึ้น ระบบไฟท้ายและไฟเลี้ยวก็ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อความปลอดภัยและความชัดเจนในการใช้งานทั้งกลางวันและกลางคืน สิ่งที่น่าสนใจสำหรับปี 2026 คือการปรับปรุงในส่วนของเครื่องยนต์ที่ยังคงใช้ขนาด 125 ซีซีแบบสูบเดียวแต่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีการเผาไหม้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำให้ทั้งกำลังและความประหยัดเชื้อเพลิงทำได้ดียิ่งกว่าเดิม การตอบสนองของเครื่องยนต์ไหลลื่นขึ้น เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นขี่และผู้ที่มีประสบการณ์แล้วต้องการรถที่ใช้งานง่ายในทุกสถานการณ์ เกียร์ยังคงเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดที่เข้าเกียร์ได้อย่างแม่นยำและนุ่มนวล ซึ่งช่วยให้ผู้ขับควบคุมรถได้ตามใจ ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองที่ต้องเร่งหยุดบ่อย หรือการขี่ทางไกลที่ต้องการรอบเครื่องยนต์ที่เสถียร ในด้านสมรรถนะจริงบนถนน CG 125 ยังคงความประหยัดน้ำมันที่เป็นจุดขายหลักมาโดยตลอด โดยในรุ่นใหม่นี้สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้เฉลี่ยประมาณ 55-60 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และการบรรทุก ซึ่งถือว่าคุ้มค่าอย่างมากสำหรับผู้ที่ต้องใช้งานรถเป็นประจำทุกวัน นอกจากนี้ยังมีถังน้ำมันขนาดที่พอเหมาะ ทำให้สามารถขี่ได้ไกลหลายร้อยกิโลเมตรต่อการเติมหนึ่งครั้ง ลดความยุ่งยากในการแวะปั๊มบ่อยๆ นอกจากเรื่องเครื่องยนต์และความประหยัดแล้ว Honda ยังให้ความสำคัญกับความสบายในการขับขี่ รุ่นปี 2026 ได้รับการปรับปรุงเบาะให้นั่งนุ่มขึ้น และออกแบบให้เหมาะสมทั้งสำหรับผู้ขับและผู้ซ้อน ตำแหน่งแฮนด์และพักเท้าออกแบบมาให้ไม่เมื่อยล้าง่าย แม้ต้องขี่นานๆ และยังมีพื้นที่เล็กสำหรับเก็บของใต้เบาะหรือบรรทุกสัมภาระเล็กน้อย ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน เทคโนโลยีใหม่ๆ ก็ถูกใส่เข้ามาเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสะดวก เช่นหน้าปัดเรือนไมล์ที่ผสมผสานระหว่างอนาล็อกกับดิจิทัล แสดงข้อมูลที่จำเป็นชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันและไฟแจ้งเตือนต่างๆ รวมถึงการปรับปรุงระบบเบรกที่มั่นใจมากขึ้น โดยบางรุ่นย่อยจะมีดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลังที่ตอบสนองได้ดีในสภาพการขี่จริง ในด้านความปลอดภัย Honda CG 125 รุ่นใหม่นี้แม้จะไม่ถึงขั้นมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ซับซ้อนเหมือนรถใหญ่ แต่ก็ให้สิ่งที่จำเป็นครบถ้วนเช่นระบบไฟที่สว่างและทนทานระบบเบรกที่มั่นใจโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงและน้ำหนักรถที่เบาทำให้ควบคุมง่ายและเหมาะสำหรับมือใหม่อย่างยิ่ง เมื่อรวมกับชื่อเสียงในความทนทานและค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงที่ไม่สูง จึงทำให้ CG 125 ยังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคนที่มองหามอเตอร์ไซค์ที่ไว้ใจได้ หากพูดถึงภาพรวมทั้งหมด Honda CG 125 ปี 2026 ยังคงรักษาเสน่ห์ของความคลาสสิก ความทนทานและความคุ้มค่าไว้ได้อย่างครบถ้วน ในขณะเดียวกันก็มีการเติมเต็มด้วยเทคโนโลยีและการปรับปรุงที่ทันสมัยขึ้นเล็กน้อย ทำให้มันยังคงตอบโจทย์ทั้งคนรุ่นเก่าและคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ใช้งานง่าย ประหยัดและดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก